อยากให้มียิ่งได้ฟังแหล้วสิจือไปตลอดชีวิตพอคนหนึ่งกาลังเตือนสติลูกสาวของเขาว่าคนบางคนเหมาะสมกับลูกแต่เขาบวหักลูกคนบางคนหักลูกแต่เขาบบเหมาะสมกับลูกถ้ายยารู้ว่าเขาหักจริงหรือบ่กอย่าใส่หูฟังแต่จงใส่ตาเบิงว่าเขาจะทุ่มเทตัวลูกเพียงใดหากยารู้ว่าเขาเหมาะสมกับลูกหรือบ่กอย่าตัดสินเขาว่ามีอันใดแต่จงตัดสินจากห้อยยิ้มของลูกและน้ำตาที่ต้องรังไหล่พอเขา คนเตี้ยในลูกห้องหายอยู่เสมอนั่นต่อให้เพียบพ่อมปันใดก็ยัาเลือกฝากสีวิตไว้คนเตี้ยในลูกยิ้มได้ต่อให้ถน่ายยากจนเพียงใดพ็คุ้มค่าที่จะฝากสีวิตไว้จงเลือกเมื่อยพอหัวอย่าเลือกสบายตัวแต่ห้องหายถุกมือเลือกคนที่เก็บหูเฮาไว้ในกระเป๋าเงินของเขาเลือกคนที่กล้าฟสหูเฮาไวหนาท่ามลายของเขาเลือกคนที่กล้าไอเฮาหูาหคขวมเคลื่อนไหวของเขาเลือกคนที่กล้าทุ่มเทควอมหักให้กับเฮา หากการคบหากันแล้วเขาก็นั้นบดิสวยให้เฮาดูดีขึ้นในสายตาของคนอื่นพอต้องแสดงความเสียใจนํเจะเลือกคนผิดแล้วพอถ้าหากเขาหักเขาจริงเขาจะโ่ยอมให้คนหักของเขาตกต่าในสายตาของผู้ใดผู้ายบางคนที่เจา้าหักเขาต้องการใส,ส่ชีวิตกับเจา้าตลอดชีวิตผู้ายบางคนที่เจา้าหักเขาต้องการใส,ส่ชีวิตสัวข้าวคนที่ต้องการใส,ส่ชีวิตกับเจา้าทั้งชีวิตนั้นเขาอาจจะบดิสื่อเขาของหรือบอกหักเขาทุงมือพอเขาจะพยาญามสร้างตัวเผื่อเจ้าและครอบครัว คนที่ต้องการใช้ชีวิตกับเจ้าเพียงสัวข้าวนั้นเขาจะถวายทุกสิ่งทุกอย่างให้กับเจ้าเสมือนว่าหากขาดเจ้าเขาขาดใจดังนั้นผู้ใช้ดีๆจะคิดถึงการห่วมชีวิตส่วนผู้ใช้ส่วจะคิดถึงการห่วมหลับนอนที่ว่าเว็บนี้ก็พอๆเป็นผู้ใช้เสร่งผู้ใช้ยอม,มหูสันดานแห่งผู้ใช้ได้ดียิ่งกลัวเป็นภัยในโลกนี้ลูกเอ้ยเจ้าหักตัวเองได้หลายเท่าใดเจ้าก็มีคาแก่ตัวเองและคนอื่นได้หลายเท่านั้นอย่าเอาอกเอาใจคนอื่นจนลืมห่วงใยตัวเอง ชีวิตชีวิตหนึ่งโบเดญ่าเมือนสายไปฟ้าลูกจงจดจำไม่ว่าหากการมีครูแล้วเป็นถุกอยู่คนเดียวนั่นแหละดีกว่าแล้วพัมเพียรักษาดวงใจนหน่อยของเจ้าให้เป็นสุขด้วยตัวเจ้าเองให้ได้